สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้นะคะแอมจะ create ลุคนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะซึ่งเป็นลุคที่แต่งหน้ารวดเร็วมากๆนะคะแต่ว่าออกมาปังแล้วก็เป๊ะนะอ่ะถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะว่าแต่งง่ายแค่ไหนเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคกลับมาหน้าสดกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะแอมจะขอเริ่มจากการใช้รองพื้นนะแต่วันนี้นะคะจะใช้เป็นของ Coco Blanc นะคะซึ่งเป็น Foundation Stick นะตัวนี้เนี่ยด้านในเขาจะเป็นสีขาวนะคะคือ Primer นะแล้วก็ด้านนอกเนี่ยจะเป็นรองพื้นนะคะซึ่งเกลี่ยง่ายคุณสมบัติปกปิดแล้วก็พกพาง่ายด้วยนะคะแล้วเขาเนี่ยบอกว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเบ้าหน้าได้ในหนึ่งนาทีนะคือสะดวกมากๆนะคะเพราะว่าด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวรองพื้นนะส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะเขาจะเป็นตัวแปรงมาให้เรานะแอมก็จะลงตัวนี้ไปก่อนนะเบอร์ที่แอมใช้จะเป็นเบอร์ยี่สิบสามนะคะซึ่งเป็นเบอร์ผิวสองสีนั่นเองนะแต่ว่าสำหรับคนที่ผิวขาวกว่าแอมเนี่ยสามารถใช้เบอร์ยี่สิบเอ็ดได้นะคะสังเกตได้ว่าเกลี่ยง่ายนะแล้วก็แปรงของเขานะคะไม่บาดหน้านะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะจ๊ะอันนี้คือด้านที่ทานะกับด้านที่ไม่ทานะก็จะเห็นความแตกต่างเนาะเราก็จะทาอีกด้านหนึ่งนะคะคือถ้าคนที่แบบไม่อยากแบบเสียเวลาในการลงรองพื้นอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ดีนะจริงๆของ Coco Blanc เนี่ยเขาก็ดังเรื่องแป้งอยู่นะแต่ว่าแอมยังไม่เคยลองนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็น Foundation Stick เนี่ยแอมก็เลยแบบได้ลองแล้วนะก็ถือว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบสะดวกดีแล้วก็ไวดีนะก็เกลี่ยไปเลยนะคะแล้วก็จะทาไปบริเวณคอด้วยนะจ๊ะทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอนะซึ่งตัวนี้นะคะก็จะช่วยปรับให้ผิวเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นระดับหนึ่งนะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยปกปิดนะแต่ว่าไม่ทำให้หน้าเราเนี่ยรู้สึกหนักหรืออะไรนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายนะแบบมันเป็นแบบ stick แบบนี้ไงคือด้านหนึงเป็นรองพื้นด้านหนึงเป็นแปรงมันก็ใช้งานง่ายนะคะแล้วก็สะดวกด้วยนะโอเคก็จะได้ประมาณนี้เลยจ้า ต่อมานะคะแอมก็จะมาใช้คอนซีลเลอร์นะคะของ เน็กซ์ นะเพราะว่าตาแอมค่อนข้างที่จะคล้ำมากๆเลยนะคะแล้วก็เกลี่ยไปสันจมูกรวมถึงรอยสิวนะจ๊ะ แล้วก็จะตีกรอบหน้านะคะด้วย เอ็ม ที ไอ ตัวเดิมนะจ๊ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมก็จะแต้มไปนะคะบริเวณจมูกนะเพื่อนๆถ้าดูแอมประจำก็จะรู้นะว่าแอมทำนะตีกรอบหน้านะจ๊ะ contour นิดนึง แป้งนะคะวันนี้แอมจะเลือกใช้เป็นของ Chanel นะเป็นแป้งฝุ่นนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ความบางเบานะแล้วก็เออไม่หนักหน้าดีนะแอมก็เลยชอบนะคือลุคนี้เป็นลุคที่แต่งง่ายนะแล้วก็ไวมากนะแต่ว่ารับรองว่าแต่งยังไงก็รอดแน่นอนนะจ๊ะ ต่อมานะคะมาต่อกันที่คิ้วนะก็จะใช้ Can Make ตัวเดิมนะคะจะใช้สีตรงกลางนะคะกับสีข้างล่างนะเขียนไปนะคะตามรูปคิ้วของเราเลยนะ หลังจากนั้นนะคะแอมจะใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Beauty Buffet นะคะเป็นเบอร์หนึ่งนะก็จะเขียนไปนะคะ มาต่อกันที่งานตานะคะ วันนี้แอมจะเลือกใช้เป็นนี่เลย shimmer ของเบคก้านะคะ สีโอปอนะ ก็จะทาไปนะคะ แต่งตาน้อยมากๆ ก็จะทาบริเวณสันจมูกนะคะ หัวตาด้วยนะ โหนกแก้มนิดนึงนะคะ ให้หน้าเราเนี่ยดูมีมิตินะต่อมานะคะแอมจะใช้เป็น เอ็น วาย ซี นะ ตัวนี้จริงๆเป็น bronzer นะคะ แต่ว่าแอมจะใช้สีพวกนี้นี่แหละผสมกันนะคะ แล้วก็คัดเบ้านิดนึงนะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ให้เห็นแค่ว่ามีมิติพอนะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้อันนี้นี่แหละ แล้วก็ contour หน้านะ bronzer หน้านิดนึงนะคะ ต่อมานะคะแอมจะใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะของ Super Liner ก็จะกรีดนะ แต่ว่าแอมจะกรีดแค่นิดเดียวนะคะ แค่เฉพาะปลายตาเท่านั้นนะ ต่อที่มาสคาร่านะคะ วันนี้จะเลือกใช้เป็นของ Lancôme นะ รุ่น Grandiose นะคะ มาถึงงานแก้มนะคะแอมจะเลือกใช้เป็นของ แม็ก นะคะ ก็จะเป็นสีแบบออกชมพูพีชๆนิดนึงนะคะ ทาปลายบริเวณข้างบนนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ต้องทาเยอะมากนะคะ สุดท้ายนะคะมาจบกันที่ปากนะ จะใช้เป็นของ Super Mom นะคะ ซึ่งสีนี้จะเป็นสีเบอร์สิบแปดนะ สีจะเข้มนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าแอมชอบสีนี้นะ แอมก็เลยเลือกสีนี้มานะคะ ก็ทาไปนะ หลังจากเขียนปากเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้อายไลเนอร์นี่แหละ ขอแตะไปที่ตรงไฝแอมนิดนึงนะ เพิ่มความชัดมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับลุคนี้นะคะ ก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงบอกได้เลยจ้า ตอนนี้นะคะแอมมี Facebook Fanpage นะคะ ชื่อว่า Amy Kitiya นะคะ ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้า แล้วก็มี Instagram นะคะ ชื่อว่า makeup underscore amy นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย